ชีวิตชายวัยเกษียณที่ต้องทำงานก็เพื่อคนที่รัก
ฮัลโหล อย่าลืมกินข้าว กินยาลงไปกินข้าวด้วย
วันนี้ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรครับ
รถสามล้อไฟฟ้า เพราะแฟนเดินไม่ได้ครับ
ข้างในมีเฉาก๊วยครับ ผมท้าลุงตัก3ถ้วยทำให้เร็วกว่าการเดินทางของน้องเป็ด โอ้ลุงตักละเอียดด้วยอ่ะ
แล้ว
ไม่นิ่งสิครับ
มันหลุดครับ
หลุดนะฮะเป็ดมาแล้วลุง
ผมหยุดขายเฉาก๊วยไม่ได้ครับ เพราะหาตังค์รักษาแฟน สวัสดีครับ ผมชื่อลุงแดง อายุ 75 ปี บ้านเกิดอยู่ยโสธรครับ สมัยก่อนผมตามพี่ชายมากรุงเทพขายเฉาก๊วยครับ ที่ร้านผมมีเฉาก๊วยสองแบบ แบบตักแบบเส้น แก้วละ 20 บาท ใครอยากใส่น้ำตาลแดงนมสด ไม่คิดตังครับใส่ให้ฟรี ฮัลโหล อย่าลืมกินข้าว กินยาลงไปกินข้าวด้วย สมัยก่อนแฟนผมไม่เป็นอย่างนี้ครับ เขาเพิ่งมาป่วย เขาแข็งแรงดี วันนี้ผมมาออกรายการขอความฝันไปให้แฟนครับ
โอ้ย ลุงแดงก็เดินไม่ค่อยไหวแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเก้าอี้ให้นะคะ
ลุงแดงสวัสดีครับ
ลุงแดงสวัสดีค่
ครับผม
สวัสดีครับ
ะ ลุงแดงจ๋า
ครับ
เมื่อกี้หนูเห็นในคลิปอะลุงแดงต้องเข็นรถเฉาก๊วยไปขายอะ
ครับผม
แต่พอมาวันนี้ลุงแดงเหมือนเดินไม่ค่อยถนัดอะเป็นอะไรขึ้นมาหรือเปล่าคะ
ไม่ครับพิการอยู่แล้ว
อ๋อเหรอคะ เป็นอะไรคะ
รถชน
หมายถึงขาเป็นยังไงคะเดินไม่ได้ถนัด
เดินไม่สะดวกใช่ไหม
เดินไม่ถนัด
เดินไม่สะดวกครับขานี้ไม่ดี
อ๋อเหรอคะ
ใส่รองเท้าฟองน้ำก็ไม่ได้ชีพไม่อยู่
ที่เห็นเดินเข็นขายนั่นก็คือเดินบนขาที่ไม่มีแรงแบบนี้เหรอคะ
ครับผม
โอ
ต้องอาศัยรถถึงเดินได้
้
อ๋อ
อ๋อรถ
จับรถเข็นไงเหมื
ช่วย
ครับผม
อนลุงแดงทำอาชีพนี้มานานหรือยังครับ
45 ปีนี้แหละ
ฮะ
45 ปีนี้
45 ปี
ขายเฉาก๊วยอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ครับผม
แล้วอย่างที่รถเข็นน่ะที่ลุงแดงเข็นน่ะไกลไหมคะวันหนึ่งเนี่ยระยะทางอะค่ะ
ออกจากที่ผมอยู่ไปโรงพยาบาลเจริญกรุงอย่างน้อยก็มีแล้ว 3-4 โล
ใช้เวลาสัก10 นาที20 นาที
อุ้ย
เป็นชั่วโมง
ครึ่งชั่ว ฮะ
ผมเดินไปกว่าจะถึงเป็นชั่วโมงขายไปบ้างรถมันก็ติดใช่ไหม
ครับ
มันก็เข็นเร็วไม่ได้
แล้วที่ลุงแดงโดนรถชนมานานกี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ผมอายุ ยังไม่ถึง30
โอ้ก็40 กว่าปีแล้วนะคะแสดงว่าเดินขาแบบเนี้ยขายมาตลอดที่ผ่านมา
ครับ ครับผม ครับผม
โอ้โห แฟนลุงแดงชื่ออะไรนะคะ
ชื่อกว้างชื่อจริงกุหลาบ
ป้าก้วง โอเค แล้วเราไปเจอกันพบรักกันนี่กี่อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วคะ
50 กว่าปีแล้ว
50 กว่าปีแล้ว
อยู่ด้วยกัน อายุ19
โอ้ โหยาวนาน
แล้วเจอกันยังไงอะครับ มาเจอกันที่กรุงเทพเหรอครับ
ไม่บ้านอยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ใกล้ๆกันแล้วก็มาด้วยกันเลยไหม
อ๋อ
ไม่ได้มาครับผมมากับญาติผู้ชาย
อ๋อ
อ๋อ แล้วป้าก้วงก็ตามมาเหรอคะ
ไม่ครับอยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดนั่นแหละครับ
เอ้า
อ้าว
ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพด้วยกัน
ไม่ครับผมอยู่คนเดียว
ฮะ
อยู่คนเดียว
ลุงแดงอยู่ในกรุงเทพคนเดียว
ครับผม
รักทางไกลเหรอคะ
ครับ
อุ้ยได้กลับไปหาบ่อยไหมคะ
กลับไปเดือนละครั้ง
อ๋อ
อ๋อ
ไปหามาลงมาหาตังรักษาเขาเป็นโรคปวดกระดูกทับเส้นนะครับ
โอ้
ครับ
ฉีดยาของฟรีก็ไม่ถูกแบบยาแรงๆ
แล้วแกอยู่กับใครคะป้าก้วงตอนนี้
มีลูกชายอยู่นู่น2 คน
อ๋อแล้วลุงแดงอยากกลับไป
ครับ
อยู่ที่นั่นเลยหรือยังคะ
อยากกลับอยู่ครับแต่ว่าหาตังค์ไปรักษาเขา
อ๋อ คือถ้ากลับก็ไม่มีเงิน
ใช่
ใช่
เนาะต้องอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
อย่างขายเฉาก๊วยนี่รายได้เป็นไงบ้างอะคะ
วันละ100-200เนี่ยครับ
อันนี้กำไรหรือว่ายังไม่
กำไร
กำไรแล้วนะคะ
ครับผม
ครับ
คุณลุงหางก็ถามอย่างหนึ่งว่า คุณลุงต้องมีเงินเท่าไหร่ที่คิดไว้ว่าถ้ามีเท่านี้จะกลับบ้านไปอยู่กับภรรยากับลูกที่ต่างจังหวัดคะ
เป็นหนี้อยู่ทั้งหมดเป็น500,000นู่นแหละ
อุ้ย
จะต้องหาไปเรื่อยๆนะ
แต่ว่ามันค่อยๆผ่อนไปใช่ไหมคะผ่อนเดือนเท่าไหร่อยู่ทุกวันนี้ผ่อนหนี้ค่ะ
ยังไม่ได้ผ่อนเลยครับเพิ่งผ่อนไปไม่กี่ตังเอง
อ
อ๋อื
ม
เขาให้ทยอยผ่อนใช่ไหมคะ
ครับผมแต่ใบ ที่นาอยู่กับเขา
ครับโฉนด
อ๋อไปจำนองไว้
ครับผม
ค่ะโอเค
จ้ะ
ลุงแดงครับคุณลุงแดงนะขายตรงไหนบ้างเพราะว่าเผื่อมีแฟนๆรายการซุปเปอร์เด็ดเราเจอปุ๊บอุดหนุน
จะได้ไปช่วยอุดหนุน
ก็ไปโรงพยาบาลเจริญกรุงแล้วประจำ
ตั้งแต่กี่โมง
กี่โมงถึงกี่โมงลุงบอกหน่อย
11 โมง อยู่นั่นถึงบ่าย 3
โอเค
อืม
ความอร่อยของเฉาก๊วยร้านเราคืออะไรคะ
หนึ่งหนับครับ
อืม <laughs> น่าทานแล้วนะแล้ววันนี้พวกเราจะได้ทานเฉาก๊วยของคุณลุงไหมล่ะ
นะ
ได้ทำทานครับ
ผ่านค่ะผ่านไหม
เดี๋ยวก่อน
ผ่านเลยครู
อยากให้คุณลุงแสดงความสามารถก่อน
อยากกินแล้วอ่ะ
เราก็อยากกิน
ครับ
วันนี้มา รายการความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรครับคุณลุง
อยากได้รถไปให้แฟนรถไฟฟ้า3 ล้อไฟฟ้า
อ่า
เพราะแฟนเดินไม่ได้ครับ
โอ้เดินไม่ได้แล้ว
แล้วตอนนี้เขา ไปไหนมาไหนด้วยอะไรอะครับ
ได้ใช้รถโยกจากโรงพยาบาลนะ
อ๋อโอ้
ครับ
อ้าวค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะลุงแดงขา
ครับผม
วันนี้เอาเฉาก๊วยอร่อยๆมาฝากพวกเรานะ
ครับผม
โอเคค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับผม
คุณลุงแดงสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆที่มารายการครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับลุงครับผมว่ามีบางเรื่องที่คนน่าจะสงสัยตอนที่คุยกันกับกรรมการนะครับก็คือว่าเรื่องแรกลุง
ครับผม
ไอ้หนี้เนี่ยก็คือว่าเราเอาที่ของเราไปฝากเขาใช่ไหมครับแล้วก็ได้เงินมาใช่ไหม
ครับผม ครับผม
เราเป็นหนี้เขาเท่าไหร่นะครับ
ทั้งหมดเป็น550,000
550,000แล้วที่ของเราเนี่ยมันมูลค่าเท่าไหร่
ไร่ละเขาให้ไร่ละแสน
แล้วเรามีทั้งหมดกี่ไร่
8 ไร่
อ๋อแสดงว่าที่ของเรามูลค่าเกินนะงั้นสบายใจได้อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราเอาไปขายอะราคามันเพิ่มขึ้นตรงนี้เราปิดหนี้ได้ก็ไม่เป็นหนี้เนาะ
ขาย
ครับผม
แล้วลุงบอกได้วันละ200เดือนหนึ่งก็ตกประมาณ 6,000 แล้วค่าใช้จ่ายค่าเช่าห้องเท่าไหร่ครับ
ครับ 3,000
ก็เหลือ 3,000 แล้วค่ากินแต่ละวันนะลุง
ค่ากินไม่ค่อยได้เสียเป็นไร ผมผ่านไปมาพวกแม่ค้าเขาให้
อ๋อคนรอบข้างอุ้มชูเอาเดือนหนึ่งเหลือไหมครับ
คนละถุงสองถุง เหลือแต่ไม่ได้มาก
ถึงพันไหมเดือนหนึ่ง
ไม่ถึงครับ
อ๋อนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมสงสัยอยู่ว่าจริงๆสิ่งที่ทำอยู่ตรงนี้มันคุ้มกับแรงที่ทำไปในแต่ละวันหรือลุงได้คำนวณตรงนี้ไหมครับว่าที่ทำไปในแต่ละเดือนเนี่ยมันไม่เหลือนะลุง
ครับ ไม่เหลือครับ
แล้วเมื่อไหร่มันถึงจะกลับไปใช้ชีวิตที่สบายขึ้นได้
ยังบอกไม่ถูกครับ
แต่จริงๆลุงได้เบี้ยคนชราไหมครับ
ได้ครับ
ได้เบี้ยผู้พิการไหมครับ
ได้
ตรงนี้ผมว่าก็เป็นส่วนต่างที่ช่วยทำให้เดือนแต่ละเดือนมีรายได้มากขึ้นนะครับแต่ท่านผู้การครับนี่ก็เป็นชีวิตที่เหลือเชื่ออีกแบบหนึ่งของผู้ใหญ่วัยขนาดนี้ซึ่งควรจะได้พักผ่อนนะครับแต่ว่าไม่ใช่สำหรับลุงแดงที่ทำเพื่อครอบครัวทำเพราะทุกวันนี้ยังเป็นเสาหลักอยู่ นอกเหนือสิ่งอื่นใดครับลุงแดงทำสิ่งนี้ด้วยความรักครับนี่คือชีวิตของลุงแดงครับและสิ่งที่จะโชว์ความสามารถแสดงความสามารถในวันนี้ก็คือเฉาก๊วย
ครับผม
ผมตัดบรรยากาศเลยนะเฉาก๊วยอร่อยไหมลุง
อร่อยครับ
อร่อยนะเตรียมมาให้กรรมการกินไหม
กินครับ
เตรียมมาครบทุกคนไหม
ครบครับ
ครบทุกคนนะเอาละครับแต่ว่า
แต่ว่าคุณไม่เคยอ่ะ
ก็เหมือนเดิมครับต้องเล่นเกม
จ้ะ
ต้องเล่นเกมครับ
สักหน่อยนึง
ท่านผู้การครับเดี๋ยวเราเล่นเกมกันกับลุงแดงนะครับทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ
จ้ะ ลูกเป็ดวันนี้มีลูกเป็ดโอ้
ลุงแดงครับถังเนี้ยใส่เฉาก๊วยเนาะ
ครับผม
อยู่กับเรามากี่ปีแล้ว
40 กว่าปีแล้วครับ
ถังเนี่ยมาตากมาก40กว่าปีนะครับ ข้างในมีเฉาก๊วยครับ เวลาลุงขายเนี่ยขายแบบเป็นเส้นหรือว่าเป็นก้อน
แล้วแต่จะสั่งครับ
แล้วอย่างถ้าโจทย์แบบเนี้ยลุงจะสะดวกเส้นหรือก้อน
ก้อนครับ
ก้อนนะท่านผู้การครับเดี๋ยวลุงจะตัดเป็นก้อนๆตัดเป็นก้อนแล้วก็ต้องตักใส่เข้าไปในถ้วยนะครับให้ถึงเส้นสีแดงถ้าถึงเส้นสีแดงก็เปลี่ยนถ้วยได้เลยผมท้าลุงตัก3ถ้วยถึงเส้นสีแดงนะ
ครับผม ครับ
แล้วลุงต้องทำให้เร็วกว่าการเดินทางของน้องเป็ดถ้าน้องเป็ดไปโดนไม้มันจะล้มไปโดนลูกโป่งลูกโป่งแตกลุงก็ตกใจลุงกลัวลูกโป่งใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ดังนั้นลุงต้องสู้ๆนะ
ครับ
อย่าให้ลูกโป่งแตกนะครับนี่คือเรื่องของลุงส่วนกรรมการครับท่านเลือกหมายเลขเลยหมายเลขไหนที่ท่านเลือกแล้วได้น้ำหนักอยู่ตรงกลาง เอาตรงกลางนะ คนเดียวครับได้กินแน่นอน
สองค่ะ เอาเหอะมันคือเดา
พี่โก้
3ครับ
2พี่โก้3ครูเงาะ2พี่หอย 1
สองค่ะ
ก็ได้ครับ
ครับ
พี่เลือกแต่แรกเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
นะฮะพี่หอย1ครูเงาะ 2พี่โก้3
ผมตั้งใจอยู่แล้ว ว่าเป็นหนึ่งแน่นอน
อยากให้ทีมงานเปิดฝาก่อนไหมครับ เปิดฝาเลยนะ
ครับผม ครับ
เตรียมตัวเข้าสู่ภารกิจนะครับลุงต้องยืนไหมครับ
หัวท้ายแตกแตก
ยืนนะ ก่อนเข้าสู่ภารกิจอยากขอกำลังใจจากใครไหม
ครับ
ใช่น้องก้วงไหม
ครับผม
นี่ถ้าน้องก้วงดูรายการอยู่นี่พูดผ่านกล้องนี้ครับเชิญครับ
ยายเอ้ยเดี๋ยวออกท่อทันแล้วไหว
ได้ออกแล้วได้ออกโทรทัศน์แล้วเนาะ
ขอกำลังใจหน่อย
ขอกำลังใจพี่นะเด้อ
นี่ทำท่านี้ทำท่านี้ทำท่านี้
ครับ
ส่งหัวใจให้ยายหน่อย
ส่งให้ใจให้นะเด้อยาย
ลุงพร้อมนะครับ
ครับผม
ไปครับ
อึ๊บ อึ๊บ
โอ้ลุงตักละเอียดด้วยอ่ะ
อึ๊บ อึ๊บเอาละค่ะได้แล้วค่ะไปเลยค่ะ
หนึ่งนะครับ
แหมน่ารักจริงๆเชียว
อึ๊บ เร็วค่ะเร็วอีกค่ะ
ไม่นิ่งสิครับไม่นิ่งสิพวกเรา
มันหลุดครับ
หลุดนะฮะ
อึ๊บอีกอึ๊บหนึ่งอีกอึ๊บหนึ่งอีกอึ๊บเดียว
เอาแล้วเป็ดมาแล้วลุงเป็ด
อึ๊บ
เป็ดมาแล้ว
มาแล้วลุง
โอเคค่ะ
สองแล้วครับ
เอาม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 า
อีกอันเดียวลุง
นิดเดียวลุงเป็ดมา
อึ๊บอึ๊บ
พอแล้วพอแล้ว
แล้วลุง
ได้แล้วค่ะ
ลุ งเป็ดมาแล้วเรียบร้
เย
ผมตรวจสอบนะครับผม
้
อย
ตรวจสอบ ท่านผู้การครับถ้วยแรกผ่านไหมครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ดูถ้วยที่สองนะครับถ้วยที่สองผ่านไหมครับ
คุณง้อเหมือนจะของคุณเหมือนจะน้อย
ผ่านครับ
ผ่านนะครับถ้วยที่สามค่อนข้างเยอะเลยครับ
ของคุณเหมือนจะน้อย
เยอะฮะ
ถ้วยที่สามค่อนข้างเยอะเลยคือหมายเลขหนึ่งนะครับ
ครับ
โอ้โหนี่อันนี้เต็มเปี่ยมครับเต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยมฮะผ่านสิครับ
ผ่านนะครับในเรื่องของเวลาคุณลุงผ่านครับ
เย้
ส่วนเรื่องน้ำหนักเป็นเรื่องของกรรมการครับ ใครอยู่ตรงกลางคนนั้นได้ชิมนะครับ
โอ้ยแย่งกันเยอะซะ
หมายเลข 3เนี่ย
เหมือน
ด้วย
อันดับ3น่าจะอันกลาง
หมายเลข3 เนี่ยพี่โกะเลือก3นะครับน้ำหนักที่ได้161 กรัมครับ
อืม
นี่คือ3 นะครับ
161 นะคะ
161
3 161ครับ
ค่ะ
ไปหมายเลขหนึ่งเลยครับโอ้โหหนักมากครับหมายเลขหนึ่งของพี่หอยหนักมากครับ หมายเลขหนึ่ง
ลุงให้เยอะอ่ะ
โอ้โห
200ลุง
โอ้ลุงขายขาดทุนเลย
จะเหลือกำไรไหมเนี่ย จะเหลือกำไรไหมเนี่ยหนักมาก 200ครับ
ขาดทุนเลย
หมายเลข2ครับต้องลุ้นครับว่าอยู่ระหว่าง161กับ200หรือเปล่า
ต้องมากกว่า161
เป้าหมายของเราดู
แต่ดูทรงแล้วเหมือนเบาสุดอ่ะอันเนี้ย
พี่จับดูแล้วไม่เบาเลยกูเตรียมตัว
เหรอคะเหรอคะ อุ้ยมีความหวังเหรอคะเนี่ย
201 201
พร้อม วางครับ อุ้ย
เห็นไหมบอกแล้ว ดูด้วยตามันดูน้อยกว่า3นะ
157 คดีพลิกเลย้คดีพลิก
เอ ยคดี
คดีพลิกเลย
เลยครับคนที่ได้ชิมคือ พี่โก้ครับ
คดีพลิกเลย
ครับ
พี่โก้ออเดอร์ก่อนเลยครับพี่โก้อยากได้ยังไงครับน้ำเชื่อมหวานมากหวานน้อยน้ำตาลทรายแดงใส่ไหมใส่
น้ำเชื่อมไม่ต้องเยอะครับใส่น้ำตาลทรายแดงแล้วก็ใส่ทุกอย่างเต็มที่แต่ว่าน้ำเชื่อมไม่ต้องหวานมากครับ
นมจืดไหม ของพี่โก้น้ำเชื่อมไม่หวานมากนะ
ครับ
เฉาก๊วยเยอะไหม
เยอะได้ครับเยอะได้
เฉาก๊วยเยอะๆเลยนะนี่ของพี่โก้นะทีมงานจดไว้นะครับ ครูเงาะกับพี่หอยออเดอร์ได้เลยครับ
เหรอฮะคุณง้อเลยฮะ
เฉาก๊วยขอเป็นแบบตักนะคะ
เฉาก๊วยครูเงาะก็ตัดนะครับ
เป็นแบบตักนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายแดงแล้วก็นมสดเยอะๆค่ะ
น้ำตาลทรายแดงนมสดไม่ใส่น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมไม่ต้องค่ะ
ครูเงาะไม่น้ำเชื่อมพี่หอยครับ
ค่ะ
ผมเอาน้ำเชื่อมไม่ต้องเยอะนะฮะน้ำตาลทรายแดงเยอะหน่อยแล้วก็นมสดเยอะแล้วก็ผมไม่ใส่เฉาก๊วยครับ
พูดจริงใช่ไหม
เอาตามนั้นนะ
ไม่จริงสิโอ้โหกินเฉาก๊วยไม่ใส่เฉาก๊วยคุณนี่
เฉาก๊วยเยอะ เฉาก๊วยเยอะเฉาก๊วยเยอะไหม
คุณก็ไม่ห้ามผมด้วย
เฉาก๊วยเยอะไหม
เฉาก๊วยประมาณหนึ่ง
ไม่เยอะเหรอ
ไม่ต้องเยอะมากกลางๆ
ไม่ต้องเยอะ กลางๆทำ2ถ้วยแค่2ถ้วยก่อนนะ
ครับผม
ของ ครูเงาะกับของพี่หอยเวลารวมกันต้องทำภายใน60วินาที นี่คือท้าลุงแดงนะ
ครับผม
ส่วนกรรมการ2ท่านนะครับทำ2ถ้วยนี้ใครเวลาเยอะกว่าอดกินครับ
คุณใส่เยอะ
คืออะไรนะเยอะกว่า
ผมใส่น้อย
ทำจบ1ถ้วยเวลาหยุดนะครับครูเงาะไม่เอาน้ำเชื่อมนะครับ
ครับ ครับผม
เอาเป็นน้ำตาลทรายแดงกับนมนะครับ
ครับผม
เตรียมตัวครับหยิบถ้วยเลยครับ เวลารวมคือ60วินาทีนะครับ
ครับผม
น้ำตาลกับนมเท่านั้นครับ
ครับผม
เตรียมตัว จับเวลาครับ
อืม เอาละค่ะ
โอ้ย
แล้วพอแล้วค่ะพอแล้ว
โอ้ย
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ค่ะพอแล้วค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูตัดเอง
น้ำตาลทรายแดงครับ
เออน้ำตาลจะ ปึ๊บ
แล้วก็นมครับ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะปึ๊บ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 พอแล้วค่ะเสร็จค่ะ
น้ำแข็งครับ น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งหน่อยครับ
เอาเหรอต้องมีน้ำแข็งด้วยเหรอคะ
ต้องมีครับ
โอเคอ่ะพอค่ะพอ
โอเค
วางเลยครับหยุดครับหยุดเวลาครับหยุดเวลาครับ
ค่ะ 25 ค่ะ
25วินาทีครับ ของพี่หอยจะมีความยากอย่างหนึ่ง
ครับ
คือน้ำเชื่อม
และเฉาก๊วยต้องน้อยกว่างอด้วยนะคะ
ของพี่หอยเนี่ยเฉาก๊วยเอาน้อยกว่าครูเงาะครับ
แต่เอาน้ำตาลเยอะๆ
ครับ
แต่ว่าชอบน้ำตาลเยอะใส่น้ำเชื่อมนิดหน่อย
ครับผม
จัดมา
เตรียมตัวนะครับ
ครับผม
ไปครับ
ควรไม่ต้องเยอะครับ
อุ้ยหลุดมือ
ไม่น่าพลาดแล้วลุงอย่าทำอย่างนั้นกับผมอะ
ลุงไม่ใช่มุกใช่ไหมเนี่ยโอ้ยลุง
ลุงอะลุงพอแล้ว
พอละ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ใส่น้ำตาลทรายแดงเยอะๆ
พอแล้วน้ำตาลเยอะน้ำตาลเยอะ ใส่ไป2ช้อนปุ๊บ
นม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 
นมนม
นมมาลงนะนมมา
นมนม
นมนม
นมมาน้ำเชื่อมด้วยลุง
น้ำเชื่อมนิดหน่อยน้ำเชื่อมนิดหน่อยครับน้ำเชื่อมหน่อย
น้ำเชื่อมน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมด้วยลุง
นิดหน่อยเชื่อมนิดหน่อย
น้ำเชื่อม
เอาล่ะแล้วลุง
น้ำแข็งลุงน้ำแข็ง
แข็งน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
ลุงน้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เอาวาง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 
วางเลย
โอเค
ปึ๊บหยุด
โอ้ย
เวลา56วินาที
31
ค่ะ
56ก็คือใช้เวลา
31
31วิ
ค่ะ
ครูเงาะเร็วกว่าครับ
เย้
ผมสรุป2เรื่องภารกิจของคุณลุงคุณลุงผ่
ครับผม
เย้
าน
ทั้งที่น้อยกว่าด้วย
ภารกิจครูเงาะครูเงาะผ่าน
เย้
ทั้งที่น้อยกว่าล่ะ
ชอบจังหวะหลุดมือ
ผมมีคำถามแค่นิดเดียวเลยตอนตักเฉาก๊วยพี่หอยอ่ะทำไมตักแล้วมันหล่นตักแล้วมันหล่น
สองทีนะ
มันคืออะไรอะลุง
ตื่นเต้นเหรอลุง
ตื่นเต้น
แล้วมาตื่นเต้นตรงเราด้วยไง
มันผิดตรงนี้พี่จุ๊บ
ยังไงครับ
มันผิดตรงนี้ถ้าพี่หอยไม่เอาเฉาก๊วยน้อยถ้าบอกลุงเฉาก๊วยปกติก็โจ๊ะโจ๊ะ
<laughs>
มือมันสั่นนะต้องรีบ
ปกติเราจะต้องตักเยอะกว่านี้หรือไงฮะ
ครับ
และนี่คือพยายามจะตักให้
ให้ได้ตามที่บอก
โอ้เราไปเยอะใส่เขา
เห็นไหมล่ะ ไปเรื่องเยอะไง
ถ้าธรรมดาก็ได้แล้ว
ไปเยอะใส่คุณลุง
เอางี้พี่หอย ทายราคา ถ้าถ้วยนี้นะถ้าลุงขายนะถ้าของแค่นี้นะลุงนะ พี่หอยครับบวกลบไม่เกิน2
ครับ
บาทถ้วยนี้ถ้าลุงขายกี่บาท
20
ลุงครับเนี่ยถ้าปริมาณเท่านี้ถ้าลุงขายกี่บาท
20
ทำไมพี่รู้อ่ะ
คุณลุงบอกไปแล้ว
คุณลุงบอกไปแล้วบอกไปแล้วเขาบอกกันทั้งรายการแล้วพี่ใช่
บอกไปแล้ว 20
ถ้วยนี้กี่บาท
20เหมือนกันหมด
20
อ่ะเดี๋ยวลุงตักไว้ไปหน่อย แล้วถ้าถ้วยนี้กี่บาท
20
20เหมือนกัน
นี่ไงคุณลุง
คืออันนี้เรื่องจริงนะครั
จ๋า
เรื่องจริง 20
บอันนี้เรื่องจริงนะครับเมื่อวานนี้ทีมงานผมไปถ่ายทำรายการบอกว่าลุงตักท่วมเลยใครชวนคุยแกตักใส่ไม่หยุด20เป็นตามที่น้องหมิวบอกไหม
ครับผม
ลุงคำนวณจริงๆใช่ไหมว่าต้นทุนกำไรเรากำไรจริงอ่ะ
ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นสรุปเรื่องราวนะครับพี่หอยตอบถูกได้ชิมเช่นกันครับ
20 20
ทีมงานครับตรงนี้ละลายแล้วขอถ้วยใหม่เลยครับ
โอ้โห อันนั้นประชดใครคะ
พี่โก้เขาบอกเฉาก๊วยเยอะๆนี่ของพี่โก้นะ
ค่ะ ประชดประชัน
ไม่ได้เป็นช่วงทางอันนี้คือของคนชนะ
โอ้ยถ้าจะมองอย่างนั้นก็ได้
อ๋อโอเค
ของคนชนะครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อม
จะมองอย่างนั้นก็ได้
อ๋อ
จะมองอย่างนั้นก็ได้
โอเค
ยอม
ถึงตอนเด็กๆเลยอะ
20 บาท กูช่วยยกโชว์หน่อยลุงถ้วยครูเงาะกี่บาท
20
แล้วถ้วยโก้อะ
เหมือนกันหมด
เมื่อวานหมิวตักให้ลูกค้าแบบเนี้ย20โอ้หมิวโวยเลย เฉาก๊วยลุงแดง
ลุงแดง
เต็ม5ให้กี่ดาวครับ
5 ดาวเลยครับ
5 ดาวค่ะ
สุดยอดครับลุงแดงครับ
ครับผม
ทีมงานครับเชิญครับ ท่านผู้การครับสำหรับพี่ซุปเองเนี่ยวันนี้มีคำถามอยู่เต็มไปหมดในใจว่าข้อแรกไม่รู้ว่าลุงได้กำไรไหมเพราะว่าหมิวซึ่งไปตามชีวิตลุงบอกว่าลุงขายเต็มถ้วยก็20 บาทครึ่งถ้วยก็20 บาทอันนี้เรากังวลนะแต่ลุงคิดว่าลุงได้กำไรคือแกทำงานไม่ได้สบายครับแกทำงานหนักครับแล้วก็ เกิดข้อสงสัยในใจตัวเองว่าทำไมผู้ชายอายุขนาดนี้ต้องทำงานหนักขนาดนี้แล้วเมื่อสักครู่พยายามคิดแล้วก็หาคำตอบแล้วก็ตอบตัวเองได้2เรื่องแกทำเพราะว่า แกรักในสิ่งนี้ และแกทำเพราะว่า มีคนที่แกรักรออยู่แกอยากส่งเงินไปช่วยครับนี่คือชีวิตและเรื่องราวของลุงแดงอายุ75 ปีครับทั้ง3ท่านได้รู้จักลุงรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ลุงแดงคะลุงแดงนี่คือคำว่าลูกผู้ชายตัวจริง จริงๆนะคะ
ครับผม
ขาลุงอ่ะ ก็ไม่ได้แข็งแรงแล้วมันไม่ใช่เพิ่งเป็น ลุงเป็นอย่างเงี้ยมาเกือบ40 ปีแล้วอ่ะที่ตั้งแต่อุบัติเหตุครั้งนั้นน่ะ
ครับผม
แต่สู้ทนที่ทำทั้งหมดเนี้ยก็เพื่อ ป้าก้วงยายก้วงคนที่คุณลุงรัก
ครับผม
สละตัวเองมาอยู่ไกล อยากกลับใจจะขาดแต่กลับไม่ได้เพราะถ้ากลับไปใครจะหาเงินดูแลคนที่เรารักใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ง้อมั่นใจเลยว่าคุณลุงต้องเป็นคนที่เป็นที่รักของใครก็ตามที่ได้พบเห็น อยากส่งกำลังใจ ให้อยากให้ใครก็ตามที่ผ่านไปตรงนั้นแวะเถอะค่ะ เฉาก๊วยอร่อย ลุงขายใจดี แล้วก็ได้ช่วยลุง เติมเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยเพื่อที่จะส่งกลับไปหาคนที่คุณลุงรักแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็สู้แล้วกันคุณลุงค่ะทำต่อไปวันหนึ่งถ้าที่ตรงนั้นคุณลุงขายได้ เอาเงินส่วนต่างคืนคนที่เรายืมมา
ครับผม
มันก็ยังพอมีทางที่จะทำให้เราได้กลับไปอยู่กับคนที่เรารักต่อไปได้นะคะ
ครับ
ลองฝากไว้ให้คุณลุงคิดนะคะ
ครับผม
ขอบคุณคุณลุงมากนะคะที่มาวันนี้นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ
ลุงแดงครับรักลุงแดงนะครับ
ครับ
เราสามคนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ลุงแดงครับ ผมบอกเล่าเรื่องราวชีวิตความเป็นนักสู้ความเป็นเสาหลักของครอบครัวและความรักของลุงแดง
ครับผม
ที่มีต่อป้ากวงให้ผู้ใหญ่
ครับ
King Power ทราบท่านศรัทธาและชื่นชมในพลังรักของลุงแดงมากนะครับ
ครับผม
เรื่องรถไฟฟ้าให้ป้ากวงนี่ไม่ใช่ปัญหาเลยครับผู้ใหญ่ King Power ให้รายการจัดเตรียมรถไฟฟ้าที่ดีที่สุดที่เราหาได้นะครับให้กับป้ากวง
ครับผมกราบขอบพระคุณมากๆครับ
ซึ่ง ผมรบกวนคุณลุงช่วยหันหลังให้ผมได้ไหมครับอันนี้เป็นกติการายการคุณลุงหันหลังให้ผมหน่อยลุกสักครู่ครับ
ครับผม เออ
โอเคคุณลุงนิดเดียวเลยเอาละครับนี่นั่งเฉียงๆก็ได้ครับลุงครับเชิญเลยครับ
เออ ครับผม
เชิญเลยครับ มาครับทีมงานครับขอความฝันให้ลุงแดงจากผู้ใหญ่ King Power ครับ
อืม โอ้ยอย่างดีเลย
ดีเลยอะ
สีสวยมาก คุณลุงแดงครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจับคุณลุงขยับลุกขึ้นสักนิดนะครับเอาละครับแล้วก็ คุณลุงก็นั่งลงใหม่อีกครั้งครับ ปึ๊บแล้วก็รบกวนคุณลุงเหลียวซ้ายสักนิดครับ นี่ครับ
โอ้ครับผมกราบขอบพระคุณมากๆครับ
ท่านผู้การครับนี่คือรถไฟฟ้าแบบ3ล้อครับ3ล้อเนี่ยคือจะมั่นคงมากครับจะไม่เสียหลักครับเพราะว่าออกแบบมาอย่างสมดุลครับนี่คือรถไฟฟ้า K-Lion ครับมอบรถไฟฟ้าสำล้อรุ่น G1 Gen 3 นะครับเป็นรถที่เหมาะกับผู้สูงอายุครับชาร์จไฟ1ครั้งเนี่ยวิ่งได้ระยะทาง50 กิโลเมตรครับ
โอ้โห
เวลาออกตัว soft นุ่มมากครับไม่กระตุกครับขึ้นลงสะดวกรถคันนี้ 21,500 บาทผู้ใหญ่ King Power ให้เราหามาให้กับคุณลุงแดง
ครับผม
ปรากฏว่าทาง K-Lion พอทราบเรื่องราวชีวิตของลุงเขาบอกว่าอุ๊ยเขาอยากจะมอบให้ลุงอ่ะเขาไม่อยากคิดสตังค์ครับดังนั้นตรงเนี้ยก็เป็นความฝันพิเศษมอบให้ลุงจาก K-Lion ครับ 21,500 บาทครับ
ครับกราบขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากนะครับ K-Lion ครับ ผู้ใหญ่ King Power พอทราบว่าลุงได้รถคันนี้แล้ว ท่านก็มีทุนอีกก้อนหนึ่ง เป็นทุนสำรองในชีวิตมอบให้ลุงใช้ในอนาคต
ครับผม
อีก 40,000 บาทจาก King Power ครับรวมวันนี้มอบให้ลุงจาก King Power 61,500 บาทครับ
ครับกราบขอบพระคุณมากๆครับ
ตอนนี้รู้สึกยังไงครับลุง
โอ้ยดีใจมากครับ
อยากบอกความดีใจตรงนี้กับป้าก้วงสักหน่อยไหม
อยากบอกครับ
ลุงครับถ้าป้าก้วงอยู่ที่กล้องตัวนี้นะครับอยากจะบอกอะไรป้าก้วงเชิญเลยครับ
กวางเอ้ยได้เด้อรถเพิ่นให้แล้วเด้อ <laughs> ดีใจมากๆสามล้อไฟฟ้านี่ให้แล้ว ขอบใจคิงพาวเวอร์หลายๆที่ให้รถซอยเหลือคนยากจนแท้จริง กราบขอบพระคุณมากๆครับ
ลุงขอสัญญาเรื่องหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
เรื่องเงินที่ให้เนี่ย
ครับผม
ลุงต้องไม่ใจดีนะถ้ามี
ครับครับ
คนอื่นมาขอยืมได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เก็บไว้ให้ใคร
เก็บไว้ให้แฟน
อ่า
แล้วถ้ามีคนมาขอแฟนแฟนจะให้ไหม
ไม่ให้หรอกครับเพราะผม แนะนำตลอดเข็ดแล้ว
แล้วที่ผ่านมามีคนมาขอแฟนเราให้ไหม
ให้
นี่แหละเรากังวลแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะพยายามคุยกับญาติๆให้ดูแลเงินก้อนนี้เป็นเงินในอนาคตของลุงและป้านะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากๆที่กรุณามารายการของเรานะครับอัจฉริยะเกินร้อยของเรานะครับเฉาก๊วยลุงแดงครับขอบคุณมากครับลุงแดงครับ
ครับผม ครับผม
ลุงแดงครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปข้างในครับ
ครับขอบพระคุณมากๆครับ
ลุงจับข้อศอกผม ค่อยๆเดินนะครับ เชิญครับคุณลุงขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับผม
เมื่อกี้ตอนจับข้อศอกผมนะผมรู้เลยว่าขาแกอีกข้างหนึ่งไม่ได้แล้วนะคำว่าไม่ได้คือมันไม่สามารถไปกับร่างกายมัน
แต่ว่าที่แกเดินได้เพราะว่าแกมีรถ
ใช่เหมือนพอมีรถเข็นเหมือนมี walker
ใช่ใช่
ก็ช่วยประคองแต่เมื่อกี้แกเดินเองนะรู้เลยว่าข้างหนึ่งมันไม่มีแรง
ไม่มีแรง
รับปากกรรมการผมเข้าใจว่าเรากังวลเรื่องเดียวกัน เดี๋ยวทีมงานจะไปปรึกษาครอบครัวว่าทำยังไงจะดูแลเงินก้อนนี้ให้เป็นเงินของลุงและป้าจริงๆนะครับ จบลงแล้วนะครับกับงาน Life Fest 40 Plus รู้ก่อนดีกว่าครับ เทศกาลรวม How to สำหรับคนที่อยากมีชีวิตอิสระครับต้องขอขอบคุณพันธมิตรและผู้สนับสนุนหลักทุกๆท่านนะครับขอบคุณวิทยากรกว่า 50 ชีวิตที่มาสร้างแรงบันดาลใจและความรู้ 30 Boost Solution 14 ร้านอาหารที่ดีต่อสุขภาพและอร่อยมากๆ และที่ขาดไม่ได้ก็คือทุกๆท่านที่มาร่วมงานครับถ้าไม่มีทุกๆท่านก็จะไม่มีงานนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ เราหวังว่าทุกคนจะเข้าสู่ชีวิตที่เป็นอิสระได้อย่างมั่นคงไปพร้อมๆกันนะครับจากใจ The Cloud ซุปเปอร์จิ๋ว Event AIS Academy และ Central World เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ Life Fest 40 Plus รู้ก่อนดีกว่าครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ